ต่อมาเมื่อพระศาสดาปรินิพพานผ่านไป3 เดือน พระอรหันตขีณาสพ500 รูป ได้พร้อมกันทำสังคายนาร้อยกรอง จัดหมวดหมู่พระธรรมวินัย และได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา แม้ว่าจะมีการสังคายนาหลายครั้งแล้วก็ตาม แต่คงยึดหลักที่ท่านได้สังคายนากันไว้ในคราวปฐมสังคายนา ในกาลภายหลัง ได้มีการรจนาคัมภีร์รุ่นหลังที่เรียกว่า อรรถกถาบ้าง ฎีกาบ้าง อนุฎีกาบ้าง เพื่อไขความที่ยังไม่ชัดเจนในพระไตรปิฎก เป็นต้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การวินิจฉัยคำสอนในทางพระพุทธศาสนา จึงอิงอาศัยคัมภีร์ที่มีความสำคัญลดหลั่นกันลงมา4 ระดับ คือ 1. พระสูตร คือหลักธรรมที่ทรงแสดงไว้ และท่านจัดแบ่งออกไปเป็นพระไตรปิฎก 2. สุตตานุโลม คือคัมภีร์ที่เรียบเรียงขึ้น อธิบายข้อความที่ยากๆในพระไตรปิฎก ได้แก่อรรถกถาต่างๆ รวมถึงฎีกาที่อธิบายอรรถกถา และอนุฎีกาที่อธิบายฎีกา 3. อาจริยวาท คือวาทะของอาจารย์ในอดีต จนถึงอาจารย์ในปัจจุบัน 4. อัตโนมัติ คือมติของตนเอง หลักฐานในระดับต่างๆนี้ พระไตรปิฎกถือว่าสำคัญที่สุด หลักที่ท่านว่าไว้ในอรรถกถา วาทะของอาจารย์ และความเห็นของตน จะขัดแย้งกับพระไตรปิฎกไม่ได้ วาทะของอาจารย์ จะขัดแย้งอรรถกถาไม่ได้ อัตโนมัติ จะขัดแย้งกับวาทะของอาจารย์ อรรถกถา พระไตรปิฎกไม่ได้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติกันมาอย่างมีกฎเกณฑ์เช่นนี้ การสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในด้านศาสนธรรม จึงลงกันสมกันกับพระไตรปิฎกส่วนมาก นอกจากบางยุคบางสมัย ที่เกิดความวิปริตในด้านทิฏฐิ ที่เบนออกจากหลักพระไตรปิฎก เหตุการณ์เหล่านี้ จึงไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่เป็นอันตรายที่ออกจะถาวรพอสมควร ความคิดเห็นที่ไม่ยุติด้วยพระธรรมวินัยบางประการ บางคราวก็นำไปสู่การแตกแยกอย่างยากที่จะประสาน ในที่นี้จะได้นำเอาการกระทำบางอย่าง ของสำนักสันติอโศก โดยเฉพาะที่เป็นปัญหาหลัก ที่อาจนำไปสู่ยุคสมัยของพระมหาเทวะ ที่กล่าวมาในตอนต้น หรือยิ่งไปกว่านั้นได้ โดยขอทำความเข้าใจกันก่อนว่า บทความนี้ ยึดหลักสำคัญ3ประการ คือ 1. ปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ในรูปของพระธรรมวินัย 2. การเทียบเคียงจึงเป็นการเทียบเคียงกับหลักพระสูตรพระวินัย อย่างที่ทรงแสดงไว้ ในมหาประเทศดังกล่าวแล้ว 3. หลักในพระไตรปิฎกที่ยกมา จะยกมาโดยย่อๆ แต่จะบอกข้อ หรือหน้าที่อ้างไว้ เพื่อผู้ที่ต้องการทราบข้อความพิสดาร สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเอง โดยจะยึดหลักพระไตรปิฎกฉบับหลวง ที่แปลเป็นภาษาไทยเป็นหลัก เพื่อให้ท่านที่ไม่ได้ศึกษาภาษาบาลีมา สามารถเทียบเคียงได้แม้ด้วยตนเอง 4. ข้อความตอนใด ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายบ้านเมือง จะนำมาบอกไว้ด้วย เพราะ พระเรานั้นเป็นคนสองฐานะ คือ เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา และเป็นราษฎรภายในชาติบ้านเมือง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้รับสั่งไว้เวลามีความขัดแย้งกันระหว่างพระกับทางบ้านเมือง ให้ทางศาสนาคล้อยตามทางบ้านเมืองว่า อนุชานามิ ภิกขเว ราชานัง อนุวัตติตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้คล้อยตามพระราชา ซึ่งหมายถึงพระบรมราชโองการ พระราชบัญญัติ กฎหมาย ตามควรแก่ยุคสมัยและกรณีนั้นๆ ความเป็นพระของโพธิรักษ์มีปัญหาไหม เรื่องนี้ไม่มีปัญหา เพราะได้บวชมาถูกต้องจากวัดอโศการามมาก่อน แม้จะไปสวดยติใหม่ที่วัดหนองกระทุ่ม ในคณะมหานิกายอีก ท่านเรียกว่า ทัพหิกรรม คือทำให้มั่นคงเข้าเท่านั้น แต่เพราะความเป็นพระที่ถูกต้องของโพธิรักษ์นี้เอง นำไปสู่ปัญหาที่ต้องศึกษา เทียบเคียงหลังจากบวชเป็นพระมาแล้ว คือ 1. โพธิรักษ์ประกาศตัวว่าเป็นพระอริยะแล้ว ส่วนจะเป็นชั้นไหน จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูก จะพูดเฉพาะพระอริยะระดับต่ำสุดเป็นหลักเท่านั้น นั่นคือพระโสดาบัน พระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา เป็นผลจากคุณธรรมภายในใจของท่าน ที่แสดงออกให้เห็นได้ทางกาย วาจา บางอย่าง พระพุทธเจ้าทรงแสดงคุณสมบัติของพระโสดาบันไว้ในที่หลายแห่ง เช่น ในเสขสูตรที่2 ข้อที่ 526 แห่งติกนิบาต อังตุตตรนิกาย ความว่า พระโสดาบันมีศีลสมบูรณ์ สมาธิพอประมาณ ปัญญาพอประมาณ ล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง แต่พร้อมที่จะแสดงอาบัติ และไม่ละเมิดสิกขาบทที่เป็นอาทิพรหมจรรย์ คือมีมาในปาติโมกข์ 150 ข้อ ยกเว้นเสขียวัตร 75 กับอธิกรณสมถะ 7 ละสังโยชน์3ประการเบื้องต้นได้ขาด คือไม่มี สักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุถือตัว ถือตน โดยสรุปคือ ไม่ถือว่าตนเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นตน ตนมีในขันธ์ห้า ขันธ์มีในตน วิจิกิจฉา คือไม่สงสัยในพระรัตนตรัย ไตรสิกขา เรื่องขันธ์ ธาตุในอดีต อนาคต ทั้งอดีต อนาคต และในปฏิจจสมุปบาท ศีลพัตตปรามาส ไม่ถือมั่นในศีล วัด ข้อปฏิบัติที่ขาดเหตุผลต่างๆ นอกจากนั้น ทรงแสดงหลักที่เรียกว่า โสตาปัตติยังคะ คือ องคคุณของท่าน ที่เป็นพระโสดาบันไว้ แก่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในเวรสูตร นวกนิบาต อังอุตรนิกาย ข้อ 231 ความว่า อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวใน 1. พระพุทธเจ้า ตามในแห่งพระพุทธคุณ 9 2. พระธรรม ตามในแห่งพระธรรมคุณ 6 3. พระสงฆ์ ตามในแห่งพระสังฆคุณ 9 4. ประกอบด้วยศีล อันพระ อริยเจ้าพอใจ คือมีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทยแก่ตัว อันวิญญูชนยกย่องสรรเสริญ ไม่รักษาด้วยอำนาจตัณหาทิฏฐิ และโน้มน้อมไปเพื่อความตั้งมั่นแห่งจิต ฐานะความเป็นพระ และปฏิญาณตนว่าเป็นพระอริยะของโพธิรักษ์ จึงมีปัญหาที่ควรเทียบเคียง ระหว่างศีลที่เรียกว่าเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ และเพื่อให้ตรวจสอบง่ายในที่นี่ จะยกตัวอย่างสิกขาบทส่วนมากที่ท่านรวบรวมย่อไว้ในหนังสือนวโกวาท ซึ่งย่อมาจากวินัยปิฎกเล่มที่ 1 2 ตามลำดับดังนี้